สวัสดีครับปั๊มมารูยาม่าใหญ่ๆนะครับตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์จัมโบ้นะครับไซส์ลูกสูบเนี่ยขนาด 28.5 มิลนะครับหรือ 1.2 นะครับ น้ำเข้านะครับนิ้ว 2อันนี้เบอร์ 700นะครับ นี่ครับน้ำเข้า 1.2 นิ้วนะครับน้ำเข้า 1.2 นะครับ น้ำออกก็มีนิ้วอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เป็น6หุน4หุนกับ2หุนนะครับอันนี้เรากำลังตรวจเช็คเปลี่ยนลูกยางนะครับทุกตัวตรวจเช็คให้ทุกตัวนะครับ นี่ครับ แบบตัวนี้นิ้ว2นะครับน้ำเข้า 1.2 นิ้วนะครับลูก 1.2 นะครับ น้ำออกนี่ล่อไปนิ้วครึ่งเลยครับเนี่ย น้ำออกนิ้วครึ่งกับ1นิ้วนะครับ ตรวจเช็คให้ทุกตัวนะครับตรวจเช็คให้ทุกตัวครับตัวนี้ก็ตรวจเช็คให้หมดนะครับตัวนี้น้ำเข้า1นิ้วนะครับ น้ำออก 3-4 รูเลยครับตรวจเช็คให้ทุกตัวนะครับ ครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรให้นะครับ ครับแจ๋วแรงทุกตัวแน่นอนครับเราเช็คให้ใหม่หมดนะครับ ครับ ของกระไหลนี่ครับของแท้ครับ ของแท้วาล์วเขาจะเป็นสแตนเลสทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เป็นสแตนเลสเลยนะครับเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสทุกอย่าง นี่ครับของแท้ๆนะครับ ดูนะครับดูลูกสูบนะครับปลอกสูบเขานะครับเงาวับ นะครับ ปลอกสูบเงาวับนะครับปลอกต้องไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับสวยครับสวยทุกตัว นี่ครับ เงาเงาวับวับ ครับมีชักสั้นอย่างนี้เขาเรียกชักสั้นนะครับชักประมาณ2นิ้วนะครับ นี่เขาเรียกชักยาวนะครับเนี่ยผิดกันลิบเลยชักสั้นกับชักยาวครับ ต่างกันนะครับคนละครึ่งนะครับ นะครับ ตรวจเช็คให้ใหม่หมดทุกอย่าง ชอบทักมาครับมารูยาม่า